BP'Kids Official สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีหน่วยการเรียนรู้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูขอนำเสนอในหน่วย วันแม่แห่งชาตินะคะ ในหัวข้อเรื่อง ความสำคัญและความหมายของวันแม่นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ ภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้นะคะ เสนอคำว่า Queen พระราชินีนะคะ สะกดพร้อมๆกันเลยค่ะ Q U E E N Queen พระราชินี เก่งมากๆเลยค่ะ อีกครั้งนะคะ Q U E E N Queen พระราชินี อย่าลืมกลับไปฝึกทบทวนนะคะ เด็กๆจะจำได้แม่นๆเลย ต่อไปเราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องความหมายและความสำคัญของวันแม่กันนะคะ วันแม่แห่งชาติคือวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงต้องเป็นวันนี้ คุณครูมีคำตอบให้ค่ะ เพราะวันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ เปรียบเสมือนแม่ของแผ่นดินไทย เพราะพระองค์นะคะเป็นราชินีในสมัยรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงห่วงใยและเมตตาประชาชนทุกๆคนนะคะ ช่วยเหลือและดูแลทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ ทรงงานทำงานเพื่อประชาชนมาโดยตลอด เราจึงกำหนดวันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติ มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้าแล้วนะคะ เพื่อระลึกถึง ความเมตตา ความห่วงใยนะคะ ต่อประชาชนทุกๆคน และพระองค์ท่านนะคะ ยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการเลี้ยงลูกนะคะ และเป็นตัวอย่างที่ดีในการดูแลครอบครัวอีกด้วยนะคะ พระองค์ทรงมีบุตรนะคะ ทั้งหมดมีลูกทั้งหมดสี่พระองค์ด้วยกันนะคะ พระองค์ทรงดูแลด้วยพระองค์เองเลย เราจึงกำหนดวันนี้นะคะ เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ เป็นวันที่เราทุกคนนะคะ จะได้แสดงความรักที่มีต่อแม่นะคะ เด็กๆมาดูกันสิคะว่าความหมายของวันแม่เนี่ยมีความหมายยังไงกับเราบ้างนะคะ มาเริ่มจากภาพแรกเลย แม่นะคะจะต้องอุ้มท้องเราไว้ในท้องตั้งเก้าเดือนเชียวนะคะ เป็นเวลาที่ยาวนานมาก แต่แม่ก็ไม่เคยที่จะบ่นเลยสักคำนะคะ เพื่อลูกๆนะคะ เพื่อเราเนี่ยแหละค่ะ ทานอาหารที่ตัวเองไม่ชอบนะคะ แต่ก็ยังไงก็จะยอมทำเพื่อลูกในท้องนะคะ แม่นะคะต้องยอมเจ็บยอมทนนะคะ เพื่อที่จะคลอดลูกออกมานะคะ กว่าจะออกมาได้เนี่ย คุณแม่ต้องเสียเลือดไปเท่าไหร่นะคะ ต้องใช้แรงเท่าไหร่นะคะ ดูแลลูกยังไงตั้งแต่ในท้องจนออกมานะคะ ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากเลย แต่แม่ๆทั้งหลายก็ทำได้เพื่อลูกทุกๆคนเลยนะคะ พอคลอดออกมาแล้วก็จะต้องดูแลเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเล่นนะคะ ลูกอยากได้อะไร ลูกต้องการอะไร คนเป็นแม่เท่านั้นล่ะค่ะที่จะรู้ได้ ถึงจะพูดอ้ออ้อแอแอแต่แม่ก็จะเข้าใจทุกๆอย่างเลยนะคะ จะหัวเราะ จะร้องไห้ หรือว่าจะมีความสุขนะคะ ก็จะมีความสุขไปด้วยกัน ต้องอ่านหนังสือนิทานก่อนนอน เตรียมอาหารให้ลูกๆ อดหลับอดนอนนะคะ นอนได้แป๊บเดียวก็ตื่นมากวนใจแม่อีกแล้ว ร้องไห้งอแงจะดื่มนม แม่ก็ต้องตื่นมาดูแลอีกเหมือนเคยนะคะ กว่าจะโตได้ไม่ใช่ง่ายๆกันเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะ ยิ้มแป้นเลย ชอบละสิเวลาอยู่กับแม่ใช่ไหมคะ ชีวิตคุณแม่เนี่ยสละเวลาให้กับเด็กๆไปแล้ว คุณแม่ทั้งหลายเนี่ยรักเด็กๆมากๆเลยนะคะ เป็นเด็กดีของคุณแม่ คุณแม่ของเราจะได้หายเหนื่อย วันนี้คุณครูมีเพลงเพราะๆมาให้เด็กๆได้ฟังด้วย ที่สำคัญอย่าลืมบอกรักนะคะ หนูรักแม่มากเลยนะ บอกรักกันได้ทุกวันนะคะ ไม่ใช่แค่วันแม่นะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ภัยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรมิใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย
วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ BPkid's Official อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ